เอาส่วนต่างนะ เว็บไซต์ตัว B บอกว่ากล้องชุดนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ผมซื้อได้ในราคา สวัสดีครับ ก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีประสบการณ์หนึ่งเรื่องนะครับ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ ด้วยความบังเอิญนะครับ ผมทำให้ผมประหยัดตังค์ได้เกือบ สี่พัน บาทเลยนะครับฮะฟังไม่ผิดหรอครับ สี่พัน บาทครับผม เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ ก็ผมกำลังมองหากล้องตัวหนึ่งนะครับ เพื่อมาถ่ายทำวิดีโอนี่แหละครับ เป็นกล้องตัวใหม่นะครับ ที่อัปเกรดขึ้นนะครับ แต่สเปคส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมอยากได้ก็คือผมขอมี Wi-Fi นะครับ ก็เลยค้นหาข้อมูลนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างหนักหน่วงเลยนะครับ เพราะว่าจะทำการเปรียบเทียบราคาด้วยนะครับ ก็กล้องในดวงใจแล้วนะครับ ชื่อว่า Nikon D ห้าสามศูนย์ศูนย์ ครับผม เจ้า Nikon D ห้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น DSLR นะครับ ระดับกลางนะครับ สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เพิ่มไมค์ได้นะครับ ปรับแต่งออปชันต่างๆได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้นะครับ พอผมได้กล้องที่ถูกใจผมแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการเช็คราคาแล้วทีนี้ครับนี่แหละมันสนุกตรงนี้แหละครับ ขั้นตอนการเช็คราคานะครับ ผมก็ได้เข้าไปในเว็บไซต์แบรนด์ดังนะครับสองเว็บเพื่อเทียบราคานะครับ ซึ่งเว็บไซต์แรกนะครับ เข้าไปก็โอ้โหราคาเอ่อเกินงบนะครับ เกินงบประมาณนะครับ อยู่ที่ในเว็บไซต์นะ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็เลยกลับมาดูอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับเข้าไปดูอ่ะทำไมราคามันต่างกันจังเลยอ่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมทั้ง body ก็คือตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ก็เลยอ่ะนึกขึ้นมาได้ครับว่า เอ๊ะถ้ามีคนที่เขาซื้อกล้องแล้วเขาแบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ แล้วก็ถ่ายน้อยๆ สภาพสวยๆ เอามาลงขายในเว็บไซต์ขายสินค้ามือสองล่ะ ตัดสินใจดูตัวอื่น แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณพระ ระหว่างที่ผมอ่ะกำลังเลื่อนๆดูตัวอื่นนะครับ ก็ได้ไปเจอโฆษณานะครับ โฆษณาที่มันคั่นระหว่าง เว็บขายสินค้านะครับ โฆษณาคั่น ผมก็อ้าวมันใช่เหรอเนี่ย กล้องใหม่นะครับ ตรงรุ่นเลยที่ผมต้องการนะครับ Nikon D ห้าสามศูนย์ศูนย์ กล้องใหม่นะครับ ประกันศูนย์ ประกันศูนย์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เล่นกล้องนะครับ จะรู้ว่าประกันศูนย์กับประกันล้านแตกต่างกันยังไงนะครับ ประกันศูนย์แถมเลนส์คิดแถมกระเป๋าในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้แม่เจ้านี่แทบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับเนี่ย แบบว่าถูกมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมโอ้โหกำลังหาของอยู่เหมือนฟุกเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อไปเลย ผมก็จะมาแกะกล่องพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าไอ้ราคาที่มันลดลงไปเนี่ย เอาส่วนต่างนะ เว็บไซต์ตัว B บอกว่ากล้องชุดนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ผมซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผมตีเลขกลม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันพร้อมๆกันเลย โอเคครับ โอเคครับ มาแล้วครับ นี่อยู่ในนี้เลยฮะ ก็มาดูนะครับว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง มองเห็นไหมเอ่ยนะครับ ก็จัดการเลยครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ แถมกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับนิคอน อ่าอันนี้อะไรเนี่ยนี่คือราคาจริงๆนะครับมองเห็นไหมมองเห็นไหม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนี่นะฮะอย่าหาว่าผมโม้นะครับ จริงๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับเป็นสีดำนะสีแบล็คนะครับตัวนี้ใบรับประกันนะครับผมเลนส์สิบแปด ห้าสิบห้าโอเคครับ นี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะผมมาแกะพร้อมเพื่อนๆนี่แหละโอเคแกะเลยนะครับไทยแลนด์ครับซอฟต์แวร์คู่มือภาษาไทยนะครับภาษาไทยนะครับแท้แน่นอนนะครับไม่ใช่เครื่องหิ้วเพื่อนๆที่ดูนี่ตัวนี้เป็นเลนส์นะครับมาดูซิเลนส์ห่อไว้อย่างดีเลยนะเลนส์ Kid วี อาร์ ทู เลนส์ kid เลนส์เด็กๆตัวกล้องครับโอ้ ได้กล้องใหม่แล้วทำคลิปนะครับนี่เห็นไหมมันจะกลับกล้องมาด้านหน้าได้นะครับโอเคเลยครับเพราะว่ามันใส่อุปกรณ์เสริมได้ใส่ไมค์ใส่ได้ทุกอย่างครับแล้วน้ำหนักเบาครับโอเคครับประหยัดไปตั้งเกือบ สี่พัน บาทแน่แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยกำลังมองหานะครับกล้องประเภทนี้อยู่นะครับผมว่าไม่ควรมองผ่านเจ้าตัวนี้เลยนะเพราะสเปคครบมากเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีเพื่อนที่กำลังมองหากล้อง dslr นะครับที่เป็นระดับกลางนะครับในขนาดนี้แต่ราคาเท่ากับระดับล่างนะครับก็รบกวนแชร์คลิปนี้ไปหาเพื่อนๆของท่านนะครับเพราะว่าเงินส่วนต่างเนี่ยเอาไปซื้ออะไรเพิ่มได้อีกเยอะเลยนะครับเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับเงินประมาณเกือบ สามสี่ พันเนี่ยโอเคครับก็หวังว่าจะชอบในคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมได้ copy ลิงก์สินค้านี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้เลยนะครับแต่ผมก็ไม่การันตีนะครับว่าส่วนลดนี้มันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับหรือที่ผมเจอแบบฟลุกๆเนี่ยมันจะเป็นเทศกาลของเขานะครับก็ถ้าพร้อมก็น่าจะจัดได้เลยนะครับเพราะว่ามันคุ้มจริงๆโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนกดติดตามหรือกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรเจ๋งๆหรือรีวิวอะไรนะครับสินค้าอะไรคุ้มๆเด็ดๆนะครับรบกวนกดติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ